สวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านไปตะลุยงาน Motor Expo นะครับ และเราจะพาไปที่บูธ MG นะครับ เพราะว่า MG นะครับมีรถรุ่นใหม่นะครับมานำเสนอด้วยนะครับนั่นคือเจ้า New MG ไอ เอ็ม หก นะครับพวงมาลัยขวาตัวจริงนะครับครั้งแรกของโลกเลยนะครับ พร้อมกับยกขบวนยนตกรรมครบทุกรุ่นนะครับเข้าในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเจ้า New MG Cyberster นะครับ Sport Roadster พลังงานไฟฟ้าแบบเปิดประทุน สอง ที่นั่งนะครับ กับสี Modern Beige ใหม่นะครับ ที่นำเสนอ ดี เอ็น เอ แห่งความสปอร์ตและคลาสสิกนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีแคมเปญพิเศษนะครับ New Year Super Deal นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนงานสูงสุดถึง ห้า ปีนะครับ รวมถึงข้อเสนอช่วยผ่อนสูงสุดถึง ห้าพัน บาทนะครับ นานถึง ยี่สิบ เดือนเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจจริงๆนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับสำหรับในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ ทางบูธ MG นะครับ ก็เดินหน้าสร้างสรรค์แรงขับเคลื่อนนะครับ ใหม่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนะครับ โดยนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีคุณภาพนะครับ ครอบคลุมทุกการขับเคลื่อนนะครับ ได้แนะนำเผยโฉมเจ้า New MG ไอ เอ็ม หก นะครับ รุ่นพวงมาลัยขวาเป็นครั้งแรกของโลก ชูจุดเด่นนะครับ ในการเป็น The First Ever Intelligent E เอส ยู วี นะครับ รถไฟฟ้าสุดล้ำนะครับ ที่เข้ามาเติมเต็มกลุ่มผลิตภัณฑ์ อี วี Premium ของภายใต้แบรนด์ MG นะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์การออกแบบที่ล้ำสมัยและโดดเด่นไม่ซ้ำใครนะครับ ระบบวิศวกรรมและระบบสถาปัตยกรรมนะครับ ยานยนต์ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ฟังก์ชันที่ครบครันนะครับ ที่มาเติมเต็มไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานให้เต็มรูปแบบนะครับ เจ้า New MG ไอ เอ็ม หก เนี่ยครับ โดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกที่โค้งมนนะครับ แล้วก็ผิวไหวนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ แล้วก็ระบบเครื่องเสียงลำโพงถึง ยี่สิบ จุดนะครับ สมรรถนะทรงพลังนะครับ ด้วยขุมพลังมอเตอร์คู่นะครับ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ให้ความแรงสูงสุดถึง เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า หรือ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลวัตต์นะครับ แรงบิดสูงสุดถึง แปดร้อย นิวตันนะครับ สามารถอัตราเร่งได้ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เพียงเวลา สามจุดสี่ วินาทีนะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ฮาว สามารถชาร์จแบบเร็วนะครับ สูงสุดถึง แปดร้อย โวลต์นะครับ Quick Charge นะครับ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาประมาณ สิบแปด นาทีเท่านั้นเองนะฮะ ยังให้ระยะทางการเดินทางกว่า หกร้อย กิโลเมตรนะครับ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ ถือว่าเจ้า New MG ไอ เอ็ม หก เนี่ย เป็นโมเดลที่มีระบบบังคับเลี้ยว สี่ ล้ออัจฉริยะนะครับ ทำให้การเปลี่ยนแปลงเลนเนี่ยมีเสถียรภาพแม้ในช่วงที่มีความเร็วสูงนะครับ รวมถึงการให้กลับรถในที่แคบนะครับ ก็จะง่ายมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังมีระบบอัจฉริยะแสดงผลหน้าจอในขณะการขับขี่ สภาพทัศนวิสัย มีฝนตกนะครับ หรือว่าพื้นผิวถนนปกตินะครับ ที่มีหน้าจอแสดงผลหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ช่วยเสริมแห่งความปลอดภัยในการขับขี่ โดย MG นะครับ เปิดโอกาสให้ลูกค้าได้ลงทะเบียนแสดงความสนใจล่วงหน้านะครับ ในงานนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ไปแวะเวียนนะครับ ดูเจ้า ไอ เอ็ม หก ได้ที่บูธ MG นะครับ หรืออยากจะดูข้อเสนอสุดพิเศษของ MG ไปแวะเวียนไปได้ที่โชว์รูม MG ทั่วประเทศหรือบูธ MG ภายในงาน Motor Expo ครั้งนี้ครับ